ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวระหว่างรัสเซียยูเครนกันนะคะ ล่าสุดทางด้านของผู้นำยูเครนก็ได้มีการสั่งการให้ยกระดับความปลอดภัยตามแนวชายแดนที่อยู่ติดกับเบลารุสนะคะ หลังจากที่กลุ่มแวกเนอร์ซึ่งเป็นกองกำลังทหารรับจ้างของรัสเซียได้เข้ามาตั้งฐานในเบลารุส ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของผู้นำเบลารุสเองนะคะ ก็พูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของรัสเซีย ซึ่งบางส่วนนะคะจะถูกทยอยส่งมาในเบลารุสจนครบภายในสิ้นปีนี้ พร้อมแสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าอาวุธเหล่านี้จะไม่ถูกนำมาใช้จริงค่ะ โดยประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกของเบลารุสหนึ่งในพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดของรัสเซีย ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นเมื่อวานนี้นะคะว่าอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่มอสโกได้ส่งเข้ามาประจำการที่เบลารุสนั้นจะไม่มีวันถูกนำมาใช้จริงโดยลูคาเชนโกแล้วก็ประธานาธิบดี Vladimir Putin แห่งรัสเซีย ต่างยอมรับว่าอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของรัสเซียบางส่วน จะถูกเคลื่อนย้ายเข้ามาประจำการในดินแดนของเบลารุสแล้ว และส่วนที่เหลือก็จะถูกทยอยส่งเข้าไปจนครบภายในสิ้นปีนี้โดยระหว่างกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันชาติเบลารุส ลูคาเชนโกก็ชี้ว่าการนำอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาประจำการ ถือเป็นความริเริ่มที่แข็งแกร่งที่สุด และเมื่อเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นว่าอาวุธเหล่านี้จำเป็นต้องถูกส่งมาประจำการที่นี่ในเบลารุส ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความน่าเชื่อถือซึ่งตัวของประธานาธิบดีเบลารุสนั้นก็มีความมั่นใจนะคะว่าจะไม่จำเป็นต้องนำอาวุธเหล่านี้ออกมาใช้ และจะไม่มีศัตรูหน้าไหนย่างกรายเข้ามาในดินแดนของเบลารุส ซึ่งผู้นำเบลารุสเคยแถลงเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะว่าอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีบางส่วนได้เดินทางมาถึงเบลารุสแล้ว และตนไม่ลังเลที่จะใช้มันหากจำเป็น แต่ยอมรับว่าจะต้องปรึกษากับฝ่ายรัสเซียด้วย ส่วนทางด้านของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุเมื่อวานนี้ว่าการส่งอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีไปประจำการที่เบลารุสนั้นไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ปี หนึ่งเก้าหกแปด เนื่องจากรัสเซียยังคงถือสิทธิ์ในการควบคุมอาวุธทั้งหมดอยู่ ขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนะคะก็ได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพเพิ่มความแข็งแกร่งของกองกำลังทหารในแนวรบทางตอนเหนือของประเทศหลังจากมีรายงานนะคะว่าผู้นำทหารรับจ้างแวกเนอร์กรุ๊ปได้มาตั้งฐานอยู่ที่เบลารุสแล้วตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยผู้บัญชาการทางตอนเหนือของยูเครนนั้นก็จะใช้มาตรการต่างๆเพื่อเพิ่มแนวป้องกันบริเวณชายแดนซึ่งเซเลนสกี้เองก็ไม่ได้กล่าวถึงชื่อของพริโกซินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์ซึ่งตกเป็นข่าวก่อกบฏในรัสเซียแต่อย่างใดแต่ว่าสื่อก็รายงานนะคะว่ากลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์นั้นอาจจะตั้งฐานทัพในพื้นที่และบริเวณอาคารที่กองทัพเบลารุสปล่อยร้างเอาไว้ไม่ไกลจากเมืองอาซิโปวิชิซึ่งห่างจากเมืองหลวงของเบลารุสไปประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ส่วนทางด้านของผู้บังคับการกำลังพลทางตอนเหนือของยูเครน กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการเตือนภัยว่าจะมีการโจมตีจากเบลารุสหรือว่ารัสเซียในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังด้านเหนือ แต่ก็กล่าวนะคะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกันทางตอนเหนือหากมีภัยเพิ่มมากขึ้น และยังเสริมว่าหน่วยงานข่าวกรองของยูเครนนั้นทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาข้อมูลต่างๆซึ่งทางนี้นะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์ก็เตือนว่าการที่นายพริโกซินและก็สมาชิกกลุ่มของแวกเนอร์บางส่วนเข้ามาลี้ภัยในเบลารุสนั้นอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคยุโรปตะวันออกโดยเฉพาะประเทศที่มีพรมแดนติดกับเบลารุสค่ะ ส่วนทางด้านของคณะอัยการโปแลนด์ได้แถลงในวันศุกร์นะคะว่าโปแลนด์ได้ควบคุมตัวนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งอาชีพชาวรัสเซียในข้อหาสายลับโดยระบุว่าเป็นคนที่ สิบสี่ แล้วนะคะที่ถูกจับกุมตัวจากเครือข่ายสอดแนมเครือข่ายหนึ่งซึ่งอัยการระบุในแถลงการนะคะว่านักกีฬาฮอกกี้ซึ่งเล่นอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งของโปแลนด์ได้ถูกควบคุมตัวในภูมิภาคไซลีเซียทางตอนใต้ของโปแลนด์ซึ่งนักกีฬาคนดังกล่าวและทีมของเขานั้นไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อต่อสาธารณะแต่ว่าอัยการได้บอกว่าได้นักกีฬาคนนี้ได้เดินทางมายังโปแลนด์ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งโปแลนด์เองก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางสำคัญในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือยูเครนดังนั้นโปแลนด์ก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับสายลับของรัสเซีย ส่วนทางด้านของโฆษกหญิงกระทรวงต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียนั้นต้องการคำอธิบายจากโปแลนด์กรณีการจับกุมตัวพลเมืองชาวรัสเซีย ส่วนทางด้านของนายเปโดรซันเชสนายกรัฐมนตรีสเปนนะคะได้เดินทางถึงสถานีรถไฟในกรุงเคียฟแล้วก่อนที่จะมีการพบปะกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนในขณะที่สเปนได้ขึ้นเป็นประธานหมุนเวียนหกเดือนของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู โดยเจ้าหน้าที่สเปนบอกว่าซันเชสนั้นต้องการให้การเดินทางเยือนยูเครนเป็นการทำงานครั้งแรกของสเปนในฐานะประธานหมุนเวียน อี ยู เพื่อแสดงให้เห็นว่า อี ยู นั้นสนับสนุนยูเครนในทุกด้านทั้งทางด้านการทหารมนุษยธรรมและเศรษฐกิจซึ่งซานเชสนั้นจะกล่าวสุนทรพจน์ในรัฐสภาของยูเครนแล้วก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ด้วยซึ่งนอกจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีสเปนยังกล่าวด้วยว่าสงครามในยูเครนนั้นเป็นผลที่ตามมาจะเป็นประเด็นที่สเปนจะดำเนินการในระดับต้นๆในช่วงที่สเปนได้เป็นประธาน อี ยู ซึ่งทางนี้ประเทศต่างๆที่ได้ขึ้นเป็นประธานนั้นก็พยายามที่จะกำหนดระเบียบวาระภายในกลุ่มแม้ว่าผลสุดท้ายผลที่ออกมาจะขึ้นอยู่กับชาติสมาชิกทั้งหมดก็ตามซึ่งนอกจากเรื่องของยูเครนแล้วนะคะสเปนเองก็ยังกำหนดวาระการทำข้อตกลงการค้ากับกลุ่มเมอร์โคซูในอเมริกาใต้และก็ยังมีข้อตกลงผู้อพยพอีกด้วยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่องสิบหกจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ